แล้วก็บดหญ้าเอาเองแล้ว
ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ
อืม
วันนี้ครับมาเยี่ยมยามตามข่าว พี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงงัว อยู่บ้านหนองหอผู้หญิงคู่ตำบลหนองพ้นพิสัยหนองคายพี่ละครับ พิกัดก็ได้ วันนี้เป็น เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ที่มาคุยเล่นน้ำแม่ป้า ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ตีนถ้ำพี่น้องพี่น้องน้ำท่วมนี่เนี่ย
เออน้ำท่วม
ก็ถามความทุกข์ความยากความลำบากบ่เลี้ยงงัว เดี๋ยวให้เรา เราบดหญ้าหัวกันแล้ว สิถามที่มาที่ไปโน่จักหน่อย
ยายสิเว้าเป็นบ่
<laughs> มาอบคนเลี้ยงงัวนำกันอ่าหวัดดีแม่ป้าหวัดดีครับหวัดดีครับเมษาครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ <laughs>
เราคนเลี้ยงงัว นี่บ่ครับหมองอยู่หมองเศร้าแม่ป้า
แมน
ป้าตัวอยู่สมถะครับแต่ว่า หมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่ไห้อยู่หน้าอยู่ตีนถ้ำ น้ำใกล้ท่วมมาตั้งแม่ป้าเนาะพุ่นน่ะ
ว่าน้ำขึ้นมาใกล้ท่วมคอกงัวเราพุ่นน่ะ
ป้าดโถ่ อืมพุ่น
มีหม่องเลี้ยง
น้ำแกงขึ้นมาแล้วแม่ตุป้าอั่นเราว่า
เออ
เฮ็ดหน้าไว้ก็ท่วมหมดแล้วว่าซั่น
น่าอืมเข้าท่วมหมดแล้ว
เฮ็ดหน้าจักไรเลยป้านี่
ไม่เฮ็ดหลายไรอยู่สิบไร
ว่า สิบไร
จงไว้เลี้ยงงัวนำ
อืม
ก็ท่วม
พุ่นมึงดูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะน้ำแกงขึ้นมาหอดเถียงไห้เถียงหน้าแล้วพุ่นหอดคอกงัวแล้ว อันของงัวของนี่มันของป้าบ่
คอกนี้ของพ่อลุงพูนคอกของป้า
ของ ของพ่อลุงของพยอ่อนบ่
อยู่น้ำกัน
โอ
อืม้พูนคอกของป้า
ของป้าปล่อยผู้นั้นบ่
ปล่อยอยู่พุ่น
อันนั้นได้ขายจักตัวไปปีหนึ่งวะ
ไม่ ปีนี้ได้ขายสองตัว
ขายสองตัว
แมน
ขายจักบาทละงัวช่วง
ไม่
งัวช่วงนี้กำลังราคาถูกอยู่นี่
ถือกอยู่ของแม่ป้างัวงามขายเป็นพอพันธุ์
งัวงาม ฮะ
ขายเป็นพอพันธุ์เขาซื้อให้สองหมื่นหกพันอยู่ว่ะตัวหนึ่ง
โอ้กวนจักปีแล้วคือได้ขายราคาของสองหมื่นหก
สองปีสองปี
โอ้ถือว่าได้ขายดีได้ป่านี่
แมนโยเพิ่นเป็นลูกของซีไว้เด้
อืม อื
เพิ่นก็เลยงามเพิ่นก็เลยได้ขาย
ม มีใบมีหลอดให้พร้อม
แมนมีใบมีหลอด
อืมได้ขายสองหมื่นหกอยู่
แมน
งวดสองปีโอ้
สองปี
คนได้ขายราคาดีอยู่เห็น
ส่งได้พอดี โอ้ยขันซ่าคูปีได้หาหมื่นผลได้ซ้ำนั่น
คุณละ อืม
ปีนี้ว่าลง
เพิ่นเป็นเวียกเป็นงานผสมได้กับตัว
แมนผสมได้แล้ว
สองหมื่นหกเต้
สองหมื่นหกพัน
อันนั้นซุ้มเหลือจักตัวบ้านนี่
ซุ่มเหลืออยู่เก้าตัว
โอ้เหลืออีกเก้าบ้านนี่
แมน
บ่คิดว่าสิขายสิเปิดราคาตัว
บอกะเลี้ยงไว้จังซี่ละป้าก็ปล่อยกินตามนี่ป้าก็ไปหาเอา
เลี้ยงไว้สิละ หาหญ้าผู้เดียวยุ่งสิล่ะเตี้ย
แมนไปหาเอาหญ้าพัน่ธุ์ตามไร่ทางทางไปบ้านกองขัน
แม นี่ อยู่อยู่อยู่ผู้เดียวติป้าบ่มีผู้อยู่นำติ
แมนอยู่ผู้เดียว
แม่นี่คือสู่ชีวิตกันเถอะวะ
ลูกก็ไปเฮ็ดงานได้หญ้ามาป้าก็มาบดจังซี่แล้ว
นี่เพิ่นเบิดหญ้าเขาก็แล้วพี่น้องเอ้ยบดอยู่ผู้เดียวงอกงอกอยู่นี่เกี่ยวมาแล้วก็มาบด เครื่องบดหญ้าเอ้าเครื่องเครื่องเฮ็ดเอาบ่ป้าให้ประดิษฐ์บ่นี่
บด อ่ะ เสริม ให้ประดิษฐ์
ป้าดโถ่
ให้ประดิษฐ์เอา
อันพยาวันบ่เฮ็ดให้
แมน
ป้าดก็ฝีมือเถอะว่าคือสร้างเถอะว่า
ไม่เราฝีมือตัวพญวันื
อ มเพิ่นเอาอัน เศษเหล็กสิ่งอันของใส่จากรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาดัดแปลงเฮ็ดแนวบดหญ้า
แม่นเพิ่นผลิตเอาเพิ่นสร้าง
โอ้เขาท่าแต่ว่าพยาอ่อนคือฝีมือแต่ว่ากระทะรถตัวเนี่ย
เออ
ว่าน่ะ มันจะมีไฟมีไดได้เบิดเลยตัวนี้เสียบมอเตอร์เข้าไป
แม่น แม่น
อืม ซ้ำนี่ก็แล้วบ่ป้ามื้อนี้
แล้วแล้วซ้ำนี่
เอองัวเก่าตัว
ก็เล่มน้ำหน้าเฮาแน่กินอันนี้สมแน่
ปล่อยธรรมชาติแน่ก็มาบดกินหญ้า
แม่น
ให้กินน้ำแน่ โอ้เขาท่า
กินเที่ยงน้ำแน่
อันนั้นงัวพยาอ่อนจักตัวนี่เนาะงัวโครงการเพิ่นบ่ป้า
แม่นเจ็ดโต
แม่นบ่ งัวโครงการเพิ่นบ่
หัวโครงการเพิ่น
เพราะว่าเห็นป้ายเพิ่นไว้อยู่เนี่ยโอ้งัวโครงการเพิ่นตัวนี่ว่า
โครงการทหารตัว
ฮะ
โครงการทหาร
งัวโครงการทหาร
แม่น
รัฐบาลสุดบ่คั่นบ่
รัฐบาลพญยุทธนี่ล่ะ
โอ้ของพยยุทธ
ของพญยุทธนี่ล่ะ
เอาอันอันนั้นงัวโครงการนี่เพิ่นเพิ่นเอาจังไดป้านี่เพิ่นให้เฮาจังได
ว้าย เพิ่นก็เอางัวมาให้เฮ็ดคอกให้แล้วก็เฮาเลี้ยงเอาลูกมันนี่แหล้วอยู่เท่าปานนี้แหล้วบ่ทันได้มาเอาคืนอยู่เด้ล่ะแม่มัน
สัญญากันแบบใดเพิ่นเอามาแบบใด
เพิ่นก็บอกว่าถ้าครบสัญญาสี่ปีแล้วก็
สี่ปี
เออสี่ปีแล้วก็มีผู้ใดอยากได้
รัฐจะเอาขึ้นบ่
ก็จับกลุ่มกัน
โอ
มาต่อกันไปแต่ว่าบ่ทันมีผู้จับกลุ่มกันอยู่ทหารก็ยังบ่ทันได้มาอยู่
้ <laughs> ทหารมันก็บ่ขึ้น
บ่เอาคืน
ก็ยุ่งสิเลยติ
ครบสัญญาแล้วเด้ครบเดือนสิงหาแล้วเด้
สี่ปีแล้ว
ครบสี่ปีน่ะเพิ่นบ่ทันมาอยู่
อืม อืมเพิ่นบ่ทันมาเอาอยู่
แม่น
เฮาก็เลี้ยงอยู่ซี่ติ
เฮาก็เลี้ยงจั่งซี้
โอ
ถ้ามีผู้ขออีกเพิ่นก็ค่อยสิมาเอาของเพิ่นไปจั่งซี้ล่ะ
้ ครับครับครับเฮาก็เลี้ยงถ่ายอยู่ซี่ล่ะติ
ก็ให้กลุ่มเล่มจั่งซี้ล่ะ
มันได้อันเพิ่นเอาเริ่มแรกเอามาจากตัวป่านี่
ห่วยแปดคนเอามาหกโตให้หกโต
แปดคนหกตัว บาดมันได้ลูกหลายแล้วตินี่ครับ
มันได้ลูกหลายแล้วแบ่งกันไปเลี้ยงแล้ว
จักปีแต่เอามานี่
ห่วยสี่ปีแล้วครบสี่ปีเดือนสิงหาเนี่ย
สี่ปีแล้ว โอ
สิง้หาเฮาผ่านมานี่เดียวเนี่ย
เออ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  เฮาก็มาเฮ็ดตั้งในนามกลุ่มเอามาเลี้ยงเป็นงัวโครงการทหารติ
ตั้งตั้งในน้ำกลุ่ม แม่น
โอ้มันออกแม่แพร่ลูกให้หลายๆตัวตัวคันว่าซั่น
โอ้ได้หลายโตแล้วเด้
เออแปดคนหกตัว
แปดคนให้มาหกโตหกแม่
หกแม่
มาเลี้ยงน้ำกันแบ่งกันเอาลูกมันแม่มันให้ยั่งคือเก่า
อืม แม่ยังคือเก่า ให้ว่าหมุนเวียนกันไป
แม่นให้หลายอยู่เดิเนาะแปดคนหกโตนี่
อืม
บ้านเฮาหนองหอยเฮานี่สองกลุ่มพุ่นเด้
สองกลุ่มบ่
ได้ ในสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มเขาแบบอนุรักษ์หั่นเด้กลุ่มหนึ่ง
บ่ เดี๋ยวนี้ง่วงง่วงอยู่คอกเดียวเดี๋ยวบ่คือแยกไปทางอื่นอีกนำ
อยู่คอกเดียวนี่ล่ะ
อืมคอกเดียวน่ะติ
อืม
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็อยู่ทางพูนอนุรักษ์อยู่ทางวัดพุ่น
โอ
เพราะว่าเพิ่นบ้านเฮาได้มาสองกลุ่ม
้ โอ้บ้านน้องหอยนี่มีสองกลุ่ม
แม่น สองกลุ่มได้มาแล้วทั้งสองเลย
โอ้ ยังเบิดตัวคือเก่าล่ะติงัวติ
ยั่งเบิด ยั่งเบิด
โอ้
หกแม่แพรลูกหลายหลายแล้ว
ถ้าเขาเจ้ามาเอานี่ก็สิได้ ถ้าเขาเจ้าเอามาเอาก็ยังคือเก่าล่ะติงัว
ยั่งคือเก่า
เพียงแต่ว่าเฮาลูกมัน
แม่น แม่มันให้ยั่งคือเก่า
อืม แม่ให้ยังคือเก่า
แม่น
สี่ปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่างัวโครงการของทหารว่าซั่น
ว้ายบ่ได้ซื้อจักบาทแล้วเพิ่นเอามาให้เนาะคอกก็เฮ็ดให้พร้อมเห็นบ่
เออเพิ่นก็เลี้ยงอยู่นี่ เออคอกก็เฮ็ดให้พร้อม
เพิ่นน่ะคอกก็เฮ็ดให้พร้อม
คอกไอ้เพิ่นก็มาเฮ็ดให้บ่รัด
ว้ายทหารแล้วมาเฮ็ดให้แหม
เนี่ย
แม่น
ว้ายคือดีแท้ว่ะ
คอกก็มาเฮ็ดให้พร้อม
อ้าไปเบิ่งตัวงัวเพิ่นใกล้ๆกันน่ะพี่น้องเอ้ย
อืมไปเบิ่งเถอะแม่ จับกลุ่มกันแปดคนได้กลุ่มหนึ่งให้มาหกโตเฮ็ดคอกให้พร้อม
เออ เพิ่นสิมีมาให้อีกบ่ล่ะบาดฮึฮึมีเท่านี้
มีถ้าเฮาอยากได้ถ้ามีคนอยากได้ก็มีคือเก่า
บ่ เออ แต่ว่าแม่มันให้ยังคือเก่า
แม่มันให้ยังคือเก่า
แต่ว่าลูกเขาเอา
แม่นเราเฮาก็ขายเปลี่ยนยังคือเก่า
<laughs> เออคันออกมาก็เดี๋ยวจักสิซื้อสิขายล่ะเตี้ย
แม่น
แต่ว่าแม่ให้ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
โอ้เหม็นงัวงัวไทยกลาง เขาไปเรียกเอาบ่ป้านี่เฮ้อเพิ่นเอามาให้งัว
เพิ่นเอามาให้เฮาเลย
อ๋อ
เพิ่นจัดมาให้เฮาเลย แกมาส่งเฮาฮอดที่
โอ้ งัวเพิ่นจับกลุ่มเงินไปแปดคนพี่น้อง แต่ว่างัวเพิ่นให้มาหกตัว วันน้องหอยหมู่แปดตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ได้มาสองกลุ่ม เนี่ย
เอาหอยสองกลุ่ม
เออ
ใครอยากได้สนใจก็
ทหารเพิ่นมา
จัดให้อีก
นำมาให้เลยนี่งัว หกตัว อยู่นี่ยังอยู่แม่มันสี่ตัวป้า
แม่น
อืม เขาแบ่งไปทางอื่นนำบ่
เออเพิ่นเอาไปเลี้ยงน้ำก็มีอยู่นำกันหลายบ่พอกินเดี๋ยวนี้น่ะ
เออเพิ่นเลี้ยงทางอื่นนำก็แบ่งกันไปนำ แต่ว่าแม่มันนี่
กลุ่มเพิ่นนั่นล่ะกลุ่มในแปดคนนั่นล่ะ
หกตัว ครับ
อยู่นำกันหลายบ่พอกินเด้ช่วง
เออแบ่งกันไปเลี้ยงในกลุ่ม
เพิ่นแบ่งกันไปเลี้ยงกลุ่มในกลุ่มเฮานี่ล่ะ
อืม <laughs> โอ้ทหารมันก็มาเฮ็ดคอกให้
แต่ว่าบ่ได้ซื้อจักบาทแม่คนจัดให้แม่หาใจได้
ครับ คอกเพิ่นก็มาเฮ็ดให้อย่างดี
โอ้ยผักพอกขนาด
เอ อคอกก็มีพี่น้องคอกเพิ่นก็มาเฮ็ดให้
เฮาเฮ็ดบ่ได้ดีปานนี้แล้ว
หม่องใส่หญ้าล้างหญ้าเพิ่นก็มาเฮ็ดให้
ล้างหญ้าก็เฮ็ดให้
งัวเพิ่นก็ขนมาให้
อืม
ว่าล้างหญ้าเพิ่นเฮ็ด อันนี้คือโครงการ
ของหลวง
จากภาครัฐของพญายุทธ <laughs> รัฐบาลชุดว่างั้น ว่าน่ะยื่นผมว่าให้แว่ถ้ากินยาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของเพิ่นไปหาหมอทางสังคมมาซั่น
เพิ่นสิมาอยากกินหญ้าเพิ่นอิ่มเพิ่นก็
ถ้ากินยาบ่เพิ่นยืนถ่ายอยู่นี่
เออเข้าคอก
อืมก็อ้วนดีตัวละเนาะ
อืมเข้าคอกแล้วเพิ่นก็ออกไปหากินตามใจเพิ่นเด้นั่น
อันนั้นเพิ่นเอามาให้แล้ว เพิ่นมีงบประมาณมาให้รักษาทางด้านบานยาฉีดยาฉีดหยังบ่หรือเฮาหรือเฮาจัดการเอง
มี มีคันมันเจ็บมันไข้ก็เอิ้นเพิ่นเอิ้นทหาร มาฉีดยาให้
ครับ โอ้ เขาเจ้ามาดูแลให้ติ
คันบ่เจ็บบ่ไข้ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เออ
ถ้ามันมีโรคมีภัยเราก็ส่งเรื่องไป
แม่น
อ๋อเพิ่นก็มาดูแลคือเก่า
มาดูแลคือเก่าเอิ้นก็มาคือเก่า
โอ้ตำบลอื่นเขตอื่นหมู่อื่นมีบ่น้อพี่น้องเอ้ยทั้งอำเภออื่น แต่บ้านลุงอ้วนก็เป็นคนเลี้ยงงัวลุงอ้วนก็หัวก็ได้มา
เออถามเพิ่นเบิ่งถ้าสนใจก็ติดต่อ
ฮะ
ถ้าสนใจติดต่อทางนี้ก็ได้
<laughs> ทางประธานกลุ่มเพิ่นติ
แม่นอยู่บ้านอื่นมีบ่
ครับ ครับ
ว่าหาก็ได้ซื้อ
ทางบ้านอื่นมีบ่ นี่ล่ะป้ายโครงการเพิ่น
ซื้อสบายเลย
งัวเพิ่น
โอ้ยเราได้บ่น้อยโตแล้วนี่หั่น
ทางภาครัฐเพิ่นก็มีมาให้ นี่ กลุ่มผู้เลี้ยงโคว่าซั่น งัวของทหารของพญประยุทธ์ เพิ่นแจ้มาส่งให้กลุ่มเกษตรกรเลี้ยง ให้แม่ยังคือเก่าแต่ว่าลูกเนี่ยเอา ภายในกลุ่มนี่ล่ะปันกันหมุนเวียนกันไป แปดคน หกโต สี่ปีแล้วเพิ่นเสียวขึ้นแต่ว่าท่านเห็นมาเอาอยู่ผ่านมาแต่เดือนสิงหาเพิ่นมาว่าซั่น <laughs> โอ้เขาท่าอยู่โครงการเพิ่น สนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว ผู้อยากเลี้ยง อันนี้ทั้งแม่ป้า น้องสาวประธานกลุ่มเพิ่นให้ข้อมูล นี่สา หน้าเพิ่นอยู่ ฟาร์มงัวคอกงัวเพิ่นอยู่ติดถ้ำติดหนองพี่น้องน้ำขึ้นมาเนี่ย คอกงัวแล้วนี่ ท่วมคักภายในรอบสี่สิบห้าสิบปีบ่แม่ป้าแม่นบ่
หื
ฮอดบ่ประมาณนี้เด้เนาะ น้ำขึ้นนี่
น้ำขึ้นเนี่ย
เออภายในรอบจักปีสี่สิบปีได้บ่
ไม่ปี ปีหกหนึ่งมันก็ท่วมอยู่แต่มันบ่หลายปานนี้
<laughs> บ่ บ่หลายปานนี้ติโอ
แม่น้ อืมปีหกหนึ่งนี่ก็ท่วมอยู่
คันว่าหาซี่ก็บ่หลายปานนี้เนาะ
แม่น
ปีนี้ขึ้นมาคักมาเนี่ยเติบอยู่ดิ
ปีนี้หลายคักอีหลี
งัวเอามาผสมนี่มันงัว โค้มโตเลยบ่ป้าฮือฮืองัวงัวผสมหลอด
อัน ถ้าเฮาเอิ้นเพิ่นมาผสมหลอดให้ก็มี
แล้วแต่เฮาล่ะติ
แล้วแต่เฮาทหารก็มาเฮ็ดให้ดิ
โอ
ถ้า
้
ผสมหลอดน่ะเอิ้นเพิ่นเพิ่นก็มาดิ
โอ
เพิ่น้ก็มีหมอจาคือกัน
โอ้คันเฮาอยากผสมก็เอิ้นเพิ่นมันก็มาให้กัน
เอิ้นก็มา
เพิ่นนำบริการน่ะติ
นำบริการบ่เอาเงินจักบาทดิ
โอ้กันหมู่หน่วยทหารเพิ่นน่ะนะ
หน่วยทหาร
อืมเข้าท่าตัวละเนาะ
โอ้ยเอามาว่าง่วงไม่
โอ้เพิ่นนี่คือยาวอาลาดแต่ว่าแม่นางน้อยนี่
เออ
อันนี้ลูกเพิ่นใดเนาะนี่เนาะพ่อใดนี่เนาะ
ลูกพ่อใดของเราผู้แล้ว
อืม เราก็เลี้ยงดีของเราอยู่เนาะ
มาเราอ้วนดีอยู่
อืม โดนโดนเนี่ยมาทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามทำข้าวพี่น้องทั้งบ้านหนองหอย ก็บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าลุงอ้วนไม่ได้มาส่งนี่จักเทีย
อืม
แวะมามาเบิ่งหลังว้ายน้ำที่ท่วมบ้านท่วมคอกงัวแล้วตัวนี่วะ
อืมผู้ใดสนใจบอกพี่น้องเฮาแหน่เด้อจับกลุ่มกันเอา
โอ
อื้ม
มาติดต่อประธานเพิ่นแหละเตี้ย
ถ้าผู้อยากได้แม่นมาติดต่อประธานเพิ่นนี่ล่ะอืม
<laughs>
ดีเด้เฮ็ดให้ฮอดคอกเนาะหาที่ใดได้เนาะ
พ่อใหญ่อ่อนประธานกลุ่มเพิ่นประธานกลุ่มโครงการเพิ่น
อืม
ผู้ใดอยากได้มี อัน คิดว่าอยากเลี้ยงงัวโครงการงัวทหารกับมาหาพ่อใหญ่อ่อนทั้งบ้านหนองหอยห้วยคู่พี่เด้อพี่น้องไอ้ตำบลหนังโพนพิสัยหนองคาย มาปรึกษาหารือเพิ่นเบิ่ง เริ่มแรกเฮ็ดโครงการ เฮ็ดแบบใดติดต่อผู้ใดว่าซ่านแล้วว่าเมษาแล้วว่า
ได้มาอีหลี ได้มาอีหลีเลย
เออ
ตอนแรกพวกแม่ป้าก็ว่าโอ้ยจักเพิ่นสิเอาไสมาให้เนาะว่าซั่น
อืมพวกน่ะ
จักสิได้บ่ได้ว่าซั่นล่ะได้อีหลียังว่า
คอกเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ งัวก็ขนมาให้คอกก็นำมาเฮ็ดให้
ห่วย แกมาส่งฮอดพี่เนาะคอกก็มาเฮ็ดให้เนาะ
เป็นโรคเป็นภัยเพิ่นก็นำมาเบิ่งมาฉีดยามารักษาให้
อืม
อยากผสมเทียมมาพอใดเพิ่นก็มาเฮ็ดให้
แม่น
เพิ่นก็มีหมอมี อันของเพิ่นอยู่ในโครงการเพิ่นก็มี
มีมีคุณหมอจา
ติดตามมานำเบิ่งให้อยู่
นำเบิง
อ๋อคุณหมอจ้าติชื่อเพิ่น
คุณหมอจาหูยนายพ่นนายพันผู้นี้มานำ
<laughs>
อืม
โอ
คุณหมอ้จาก็มี
เฮ็ดแต่ว่าหม่องเลี้ยงเฮาปีนี้น้ำมาท่วมแล้ว
เออมานี่ละเนี่ยเหลือหน่อยเดียวเนี่ย
เอาก็อดเอา ก็มีหม่องเลี้ยงแหน่หญ้าก็หญ้าก็มีมันมีพอได้อยู่ได้กินอยู่
ได้กินยายก็ไปหามาบดจังซี่ละ
เออมาบดเอา อืม ถ้าคอกนั่นเป็นของคอกของป้าที่นั่นคอกของ
แม่นขอบคุณของป้า
ยาย โอ้คอกเพิ่นก็ใหญ่ตัวละพี่น้องพุ่นน่ะ งัวเพิ่นทั้งเบิดยังจักตัวกับป้าเดี๋ยวนี้
ยังเก้า
ยังเก้า ว่าน่ะคอกงัวเรา
อืม
มาตรฐานเด้เราก็ได้
อืม
ยังเก้างัวเราก็เป็นตัวงัวงาม
อืม
เราขายออกแล้วตัวหนึ่งหรือสองตัวป้า
ขายไปสอง
ขายสองแล้วปีนี้พี่น้อง ขนาดงัวถึกๆแล้วเนี่ยขายสองหมื่นกว่าอยู่งัวเรางัวงามได้บ่งัวขี้ไล่
อืม
<laughs> เราเลี้ยงแต่งัวงามเมษาเขาเอื้นว่าเมษางัวงาม
ง่วงอ่ะ เออ
เราขายพอพันธุ์บางหัน
แม่น
ลูกบางใดก่อนลูกกัน
ลูกบักที่ไหว้
โอ้ลูกซี่ว่าย ขายสองหมื่นหกว่าสันเราว่าขนาดงัวเขาก็สองปี เองเราได้ขายดีเติบอยู่ ส่งงัวลงงัวถือ เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวไม่ป้าพ่อลุงทั้ง กลุ่มทั้งบ้านตะเวนออก ทั้งน้ำแกงนี่แหละหัวงัวเราดีเห็นเจ้าของเพิ่นยางบึนๆขึ้นมาแล้วเพิ่น งัวเรา <laughs> เห็นเจ้าของมาเพิ่นยางขึ้นมาว่าสิได้กินยาซะแล้ว
เออแม่น
รถเจ้าของเพิ่นบดยาเขาก็แล้ว น้ำแย่ก้นขึ้นมาแล้วพุ่นน่ะ ใกล้ที่ฮอดควักแล้ว เอาขอบคุณหลายเด้อแม่ป้าเอ้ยที่ให้ข้อมูลนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ